เรื่องนี้เริ่มจากงานรื่นเริงจบแบบยับเยิน
ครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คสลันทัศน์ครับ ศิลปินนักร้องจากจังหวัดนครปฐมครับ ไปทำการแสดงคอนเสิร์ตนะครับที่จังหวัดสมุทรสาคร
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สมุทรสาครครับก็มีการจัดงานดนตรีกำลังสนุกสนานขาแดนซ์ก็ใส่กันเต็มที่โอ้โหเอามัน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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำไมสเต็ปมันดูแปลกๆอะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยตีกันแล้วและอาวุธก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับเพราะเอาเก้าอี้เหล็กในงานฟาดกันครับโอ้โหตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสงครามเก้าอี้แล้วเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
ตายแล้วอาวุธไม่ฟรีแล้วครับเจ้าของวงเขาบอกว่าเก้าอี้เขาเสียตังค์จะตีอะไรก็ตีไปแต่อย่าใช้เก้าอี้เพราะเก้าอี้มันเสียตังค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
อ้าวแล้วมันฟังกันที่ไหนอะเนี่ยมันหาได้แต่เก้าอี้อย่างเดียวนี่แหละครับตอนเนี้ยเนี่ยพวกแกไม่ได้ยินที่เขาพูดใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
เขาบอกว่าเก้าอี้เสียตังค์เอายังอีกยังยังยังอีก
เฮ้ย เฮ้ย
แกก็หมดเฮ้ยอยู่นั่นแหละมันฟังที่ไหนเล่า
อย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
รู้แล้วว่าเก้าอี้พี่เสียตังค์เสียตังค์เหรอเอาคืนไปเลย
เฮ้ย
เอาเสียตังค์เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าคืน
เก้าอี้เสียตังค์ เก้าอี้พามจ่ายปะเนี่ยเก้าอี้พามจ่ายปะเนี่ย
มันคงจ่ายหรอกพี่มันคงชดใช้พี่ครบทุกตัวเลยเฮ้ยเอาไปดูอีกทีนะ นี่ครับจากงานที่สนุกสนานอยู่ดีๆก็ตีกันแล้วไม่ได้ตีธรรมดาครับมันเอาเก้าอี้เขามาตีด้วยเจ้าของวงก็ได้แต่เฮ้ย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 อยู่นั่นแหละครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็พูดได้คำเดียวว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
สรุปแล้วตีกันครั้งนี้คนที่เจ็บที่สุดก็คือเจ้าของวงครับเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้เสียตังค์ครับ
รู้แล้ว ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอตีกันเนี่ยช่วงที่ชุลมุนเขาก็หา อาวุธอะไรมาตีกันไม่ได้นอกจากเก้าอี้ที่เราจัดมาไว้ให้เขานั่งนั่นแหละเขาก็เอาเก้าอี้ ขึ้นมาตีกันตัวผมอยู่บนเวทีครับก็เลยห้ามนะครับพูดห้ามว่าอย่าเอาเก้าอี้มาตีกันเพราะว่าเดี๋ยวข้าวของของเราจะเสียหายตะโกนห้ามออกไปแต่ก็ไม่ฟังครับเขาก็ยังใช้เก้าอี้วิ่งไล่ตีกันอยู่
นอกจากจะเสียตังค์แล้วยังต้องยืนอีกเมื่อยแย่
ขอขอบคุณคุณแจ็คสรันทัศน์ศิลปินนักร้องจังหวัดนครปฐมเรื่องใช้เก้าอี้ตีกัน